ผม แอล จี ปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ เยอะแล้วครับผมเริ่มเริ่มเยอะแล้วครับผม พี่น้องเริ่มเยอะแล้วครับผม ที่จอดรถสะดวกนะครับผมมาได้เลยครับผม
เป่าป่ามา ที่สิคอยประยำ เอาหัวนอนเคียง ข้าง ใช้สิคอยดอก
รีบมานะครับผมตอนนี้เลยครับผมเริ่มแสดงประมาณสามทุ่มตรงไปถึงประมาณตีสามนะครับวันนี้ ใครที่อยากชมไลฟ์สดเดินทางมาไม่ได้รับชมไลฟ์สดพรุ่งนี้พร้อมน้องแอนอรดีนะครับผม เอ่อไปที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม เอ่อราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับผมรับชมได้สองรอบคือวันที่สิบห้าและสิบหกนะครับผม
เป็นมาหอมเดินนั่งนอน
พบกับแอนอรดีวันที่สิบห้าที่พระประแดงอาเขตและสิบหกที่พัทยาเหนือสายสาม ลานป่าเกื้อครับผม เริ่มแสดงประมาณหนึ่งทุ่มเอ่อน่าจะเลิกได้ไม่เกินเที่ยงคืนครึ่งนะครับ
พี่น้องเขารวมเงิน พี่น้องดูไพ่รอบนอกจังหวัดตัวเขามา
ตอนนี้เริ่มเต้ยรอบที่สองแล้วครับผมใส่ชุดเพชรเต้ยแล้วครับผม
เป็นบ้านนอกบ้านนอกกินดอกคนไทยเป็นบ้านนอก
มาเลยครับผมมาได้เลยครับผมตอนนี้
แกที่ดูกระดุงลาก็ถึงไปนะกันเป็นเมืองยัง ข้างตัวไอ้ก็เป็นต้องจะเบาข้างตัวไอ้ก็เป็นต้องจะเบาที่เขาเขานั้นใช่ไหมยังมาเศร้ากระตัดแค่ที่เขานี้เป็น จะเบายังเป็นนักเรียนที่เป็นตัวที่คือมาบานอีกแน่
ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผม รีบมานะครับผมวันนี้นะครับ แอล จี ปลวกแดงระยองนะครับ ไป ไปพบกันที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับผมมีน้องแอดมินไลฟ์สดอยู่หน้าเพจนะครับผม เข้าได้นะครับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มเข้าไปเข้าไปรอที่กลุ่มนะครับผมสำหรับไลฟ์สดเต็มรูปแบบพรุ่งนี้นะครับผม